นายไมตรีนวลพระผู้ปฏิบัติงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ สังกัดสถาบันสัตว์ทดลองภาคใต้คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กว่า 30 ปีในการทำงานด้วยใจรัก นายไมตรี ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นพนักงานที่มีความขยัน อดทน รับผิดชอบและเอาใจใส่ต่องานในหน้าที่เป็นอย่างสูง นอกจากนี้ยังปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท เสียสละ อุทิศเวลาให้กับการทำงาน และยังเป็นผู้ที่เข้าใจถึงความสำคัญของหน้าที่ พนักงานเลี้ยงและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ดังที่ได้กล่าวไว้ในประวัติการทำงานว่า อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด ไม่ได้ช่วยให้สัตว์มีคุณภาพขึ้นมาได้ ถ้าพนักงานเลี้ยงสัตว์ทดลอง ไม่เข้าใจถึงบทบาท หน้าที่ และความรับผิดชอบที่พึงมีพึงปฏิบัติ ซึ่งจากความวิริยะและทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อการทำงาน ทำให้ที่ผ่านมา นายไมตรีนวลพลับได้รับรางวัลมามากมาย ทั้งรางวัลบุคลากรดีเด่นของสถาบันต้นสังกัด และบุคคลดีเด่นด้านการประกอบอาชีพ จากสโมสรโรตารี่คอหงส์รวมไปถึง1รางวัลล่าสุด จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ที่มอบให้เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้พนักงานเลี้ยงสัตว์ทดลอง ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติงาน ในหน้าที่พนักงานเลี้ยงสัตว์ทดลอง กับรางวัลพนักงานเลี้ยงสัตว์ทดลองดีเด่นประจำปี 2555